เคยสงสัยกันไหมคะว่าเมื่อเขาเข้ามาดูเข้ามาส่องคุณแล้ว เขาเกิดความรู้สึกยังไงบ้าง เขามาดูมาส่องคุณแล้วทำให้เขายิ่งคิดถึงอยากกลับมาหาคุณมากขึ้น อยากจะทักกลับมาพูดคุย อยากจะขอคุณคบ หรือว่าการที่เขาเข้ามาส่องคุณเนี่ย เขาต้องการมาเช็คหรือเปล่า ว่าคุณมีใครคนอื่นในความสัมพันธ์นี้ไหม มีใครที่มาปลื้มคุณมาชอบคุณนะ เหมือนกับที่เขาเป็น หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาหายไป แล้วเขาเกิดคิดถึงคุณขึ้นมา อยากจะรู้ว่าชีวิตของคุณมันเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นมาส่องคุณแล้วรู้สึกอย่างไร วันนี้เรามีไพ่สามกองค่ะ กองที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ คุณชอบไพ่กองไหนเลือกได้เลยค่ะ และนี่จะเป็น energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกัน เขามาส่องคุณละ มันเกิดความรู้สึกยังไงบ้าง คิดถึงหรอ หรือว่ายังไงนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะส่งรูปนะคะ คนรักคนคุยของคุณนะ หรือคนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย อยากรู้ว่าเขาเข้ามาส่องเข้ามาดูคุณหรือเปล่านะ หลังจากเข้ามาดูแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ สามารถจองคิวส่วนตัวเข้ามาได้นะ ซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆ เป็นความรู้สึกของคุณจริงๆ เป็นเรื่องที่เขารู้สึกต่อคุณจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะ หืม นี่น่าจะเป็นลักษณะของคนที่จบกันไปแล้วนะคะ เหมือนกับคุณกับเขาอ่ะ มีเรื่องให้เราตัดจบกันไป หรือไม่ได้คุย ไม่ค่อยได้คุยนะคะ หรือรวมไปถึงมันเป็นอารมณ์ของการโกรธ งอน น้อยใจนะคะ ที่เขามาดูมาส่องคุณเนี่ย เขาอยากรู้ว่าคุณหายโกรธแล้วหรือยัง นะ สิบดาบนะคะ คุณหายโกรธคุณดีขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าเขาจะกลับมาง้อคุณเนี่ยนะ คุณจะอารมณ์ดีขึ้นไหม หรือว่ายังไงหรือว่าเป็นการที่เรากับเขาเนี่ยไม่คุยกันเลยนะคะ เงียบเหงาหายไป เขาอยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้ทำใจได้แล้วหรือยัง คุณรู้สึกอย่างไร คุณยังต้องการเขาอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่นะคะ เขาอึดอัดนะกับการจากไปนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ น่าจะเป็น energy ของคนที่ เรากับเขาอ่ะน่าจะเคยเลิกกันแล้ว หรือบอกเลิกไปแล้ว แต่ทีนี้ฝั่งนั้นเขาอยากรู้นะคะว่าเมื่อเขาเงียบหายไปจากคุณ หรือเมื่อเราไม่ได้คุยกันเนี่ยคุณมีการโหยหาเขาบ้างหรือเปล่านะ เป็นพลังงานเก่าๆนะคะ ของคนรักที่อาจจะมามาหายหายนะ หรือคนที่เงียบๆไปจากคุณนะคะ มันเป็นความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจความเงียบด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขาอยากจะเช็คว่าคุณตัดเขาไปแล้วหรือยังนะคะ เขาคนนี้ยังคงมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่นะคะ King of Potion นะ และดูแล้วยังคงรู้สึกหวั่นไหวกับเรื่องของคุณ เวลาเห็นคุณโพสต์ปุ๊บก็อยากรู้เลยว่าคุณเป็นยังไง คุณสบายดีไหม คุณมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ เอาละและสุดท้ายค่ะ นะเขามองว่าคุณน่ะใจแข็งอืมคุณเองอ่ะชอบโพสต์เรียกร้องความสนใจจากเขา เขารู้นะว่าสิ่งที่คุณโพสต์อ่ะมันให้เขาดู เป็นการทำเพื่อให้เขาดูนะคะ เดี๋ยวเขาคนนี้จะกลับมานะคะ หรือมีการทักข้อความกลับมาหาคุณนะ คนคนนี้จะมีการทักกลับมาหาคุณ หรือมีการติดต่อกันกลับมา ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขาเข้ามาดูเข้ามาส่องเพราะเขาคิดถึงและอยากจะทักกลับมาค่ะ ต่อมานี่จะเป็นพลังงานของไพ่กองที่สองค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นมาดูมาส่องอะไรคุณ อ่า ดูสิ เขามาดูมาส่องอะไรคุณนะ เขาคิดถึงคุณหรอ หรือว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อเขามาส่องมาดูแล้วนะ มาค่ะ ว้าวนะคะหกเหรียญนะ อยากรู้อยากเห็นคิดถึงนะคะ อืม มาในเรื่องของความรักล้วนๆ อารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ เขาว่าอยากสานสัมพันธ์กับคุณนะ อันนี้ให้ฟีลเหมือนเป็นคนที่แอบรักแอบชอบหรือคบหาดูใจเป็นคนคุยกันที่ดีไปแล้วนะคะ ที่เขามาดูมาส่องคุณ เขาอยากเก็บข้อมูลเรื่องราวของคุณ คุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร คุณยังไงนะ อยากเจอเขาไหม หรือว่าคุณแอบมีใครใน Facebook คุณแอบมีใครในแอปพลิเคชันอื่นๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยเขาอยากดูพวกนี้นะ เขาอยากเหมือนเข้ามาดูมาส่องด้วยความรู้สึกคิดถึงอ่ะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่อยากครอบครองคุณอยากเป็นเจ้าของคุณนะคะ นะเขาแบบชอบเขาชอบโปรไฟล์ของคุณนะ มันรู้สึกดี มันรู้สึกมีอะไรให้ดูนะคะ เขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอ่ะ มันพูดถึงเขานะคะ นะ Muse of Inspiration นะคะ การมาส่องคุณมันทำให้เขามีกำลังใจค่ะ เขารู้สึกดีทุกครั้งที่เขาเข้ามาส่องเข้ามาดูคุณ และเขารู้ว่าสิ่งที่คุณโพสต์มันเป็นการหมายถึงเขา หรือเป็นการพูดโดยรวมโดยกว้างแต่เขาคิดว่าน่าจะมีเรื่องของเขาหรือการคุณต้องพูดถึงเขาแน่นอนประมาณนี้นะคะ อ่ะ เขาคนนี้อยากที่จะเข้ามาเป็นคนรักของคุณนะ เขาหวั่นไหวกับคุณนะคะ เขาสับสนว่าคุณเนี่ยจะเอายังไงกับเขาต่อไปนะ นี่น่าจะเป็น energy ของคนที่อยู่ในช่วงดูใจกัน อยู่ในช่วงเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นคนรักกันไปแล้วด้วยได้ไหม ก็ได้นะ เพราะมันเป็นความรักความห่วงใยความรู้สึกดีค่ะนะการมาดูของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจนะ แล้วก็คุณกับเขามันมีดวงชะตาต้องกันด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองคุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะแบบเหมือนเขามาส่องเพื่อที่อยากจะคบกับคุณ เขามาดูเขามาส่องคุณเพื่อที่อยากจะไปข้างหน้ากับคุณนะคะ อันนี้นะประมาณนี้นะคะ นี่คือ energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ใครเลือกไพ่กองที่สองพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มาให้แม่หมอเป็นกำลังใจด้วยได้เลยนะ และสุดท้ายค่ะ นี่คือ energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนั่นเองนะคะ มาดูกันนะว่าเขาคนนี้มาส่องมาดูคุณแล้ว เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ สำหรับลูกดวงท่านใดนะคะ อยากจะดูละเอียดนะคะ มันจะมีแบบพิมพ์นะ หกคำถาม หนึ่งเก้าเก้า ได้คำตอบไวใน สองถึงสาม ชั่วโมงนะ แล้วก็แบบโทรนะคะ แบบโทรนี่จะถามได้ละเอียดมากๆนะคะ ไม่จำกัดจำนวนคำถาม ถ้านึกคำถามไม่ออกเดี๋ยวแม่หมอส่งตัวอย่างคำถามให้ได้ แต่ขอรูปคนรักคนคุยของคุณด้วยนะคะ แนะนำจองล่วงหน้าเลยนะ เพื่อความชัวร์ เพื่อการลงบันทึกเวลานะคะ เราจะได้ไม่คลาดกันนะ ห้าถ้วยค่ะ อึดอัดใจจัง The Wheel of Fortune นะ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่ move on ไปจากกันแล้ว เนี่ยค่ะ เดินจากกันมาแล้ว ทำเป็นไม่สนใจคุณไปอย่างนั้นแหละนะ แต่ยังมองคุณอยู่เลยนะคะ อืม ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นไม่สนใจนะ แต่เขาเอาเรื่องของคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ ไว้ เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น อืม โอเคค่ะ นี่จะเป็น energy ของคนที่ขี้หึงนะคะ อืม เหมือนเหมือนกับแลดูแล้วคุณกับเขาอะมีการทะเลาะหรืองอน และมีการตัดจบนะคะ คนที่มาส่องคุณนะ คนที่มาส่องคุณนะคะ คุณดูเอาไว้เลยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามกองสุดท้ายนะคะ เขาคนนั้นน่ะเป็นคนรักเก่าของคุณนะ หรือเป็น energy แบบของคนเก่าๆ คนคุยเก่าๆ คนรักเก่าๆนะคะ หรือใครบางคนที่เขาจบกับคุณไปแล้ว แล้วเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังเซ็ง ยังคงคิดถึงคุณ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง คุณคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ เขาคนนี้มีการที่แบบเหมือนเดินออกมาจากคุณได้สองสามเดือนแล้วนะคะ เป็นการจากไปที่มีความรู้สึกอยู่ในหัวใจ มันยังคิดถึงมันยังรักคุณอยู่นะคะ เมื่อไม่มีคุณจริงๆ เซ็งไปหมดเลย รู้สึกแย่ สถานการณ์ไม่ดี ไม่โอเค อันนี้คือพลังงานของตัวของเขานะคะ เขารู้สึกไม่ดีนะ ทีนี้เนี่ยนะ เรื่องของคุณเนี่ยมันเอาออกจากหัวของเขาไม่ได้เลยนะคะ แต่คุณน่ะแลดูมีความสุข คุณแลดู enjoy หรือเป็นเพราะคุณ move on ไวหรือเปล่า คุณค่อนข้างที่จะเหมือนไปอยู่กับเพื่อนฝูง ไปอยู่กับคนอื่นนะคะ เมื่อไม่มีเขาแล้ว เราเดินออกมาด้วยการที่เรามีคนรอบข้างให้กำลังใจ หรือเราพยายามปลุกตัวเองขึ้นมาให้มันสนุกสนาน ให้มันรู้สึก happy ให้มันรู้สึกดี ทีนี้เขามาเห็น เขามาเห็นแล้วเขารู้สึกแบบคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิมนะคะ ทำไมล่ะ ทำไมคุณถึงไม่เศร้าเหมือนที่เขาเศร้า อะไรประมาณนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณ move on เร็วจังเลย คุณเข้มแข็งเร็วมากๆนะคะ เขาคนนี้ยังคงมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงคุณ มันเป็นความรู้สึกหวงแหนด้วยนะ อืม หวง อยากจะรู้ว่ามีใครเข้ามาจีบคุณบ้างไหม คุณเป็นยังไง คุณไปเล่นหูเล่นตากับใครหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะคะ บทสรุปง่ายๆเลยชีวิตคุณมันดีเกินนะคะ หลังจากที่ออกมาจากเขาอะชีวิตของคุณมันแลดูมีอนาคต มันแลดูไปข้างหน้า มันแลดูแบบมีอะไรให้ทำ เขาก็เลยเกิดเสียดายเลยมาส่องคุณนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็ตีกับตัวเองอยู่ในหัวนะคะ อืมว่าจะแบบอยากกลับมาหาคุณนู่นนี่นั่นนะ หรือพยายามส่อง เข้ามาดูเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องของคุณเนี่ย เพื่อที่จะได้ดูว่าคุณมีการเปิดรับรักใหม่ๆไปแล้วหรือยัง แต่จริงๆแล้วใจของคุณเป็นอิสระอยู่นะคะ คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนักหรอก คุณไปคิดเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงมากกว่า จะทำยังไงดีให้รวย ทำยังไงดีให้หาเงินก้อนได้ ทำยังไงดีให้ชีวิตดีนะคะ Ace of Cups นะ ตอนนี้แม้ว่าคุณจะมีคนใหม่เข้ามาแต่เป็นช่วงเริ่มต้นเท่านั้น หรือตอนนี้ใจของคุณค่อนข้าง นะคะ อาจจะรอรัก ที่คุณไม่ได้ตั้งใจ คราวนี้คุณจะไม่วิ่งไล่ตามความรักแหละ คุณจะอยู่เฉยๆกับสองก็คือคุณไปคิดเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงิน นี่คือ energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้แม่หมอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปกันนะคะ และขอให้คำทำนายดีๆแบบนี้จงเกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะ